เด็กทำบ้านแต่ได้ใจไม่เคยล้มใจเสียหลัก
ประเด็นคือ
ด้วยทน้องพวกหวังจะยอมทำทุกอย่างให้เธอสบาย
น้องๆมาบุกนะครับผม
นั้นรักที่พี่
ตะกล้อง
ในเพจเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
จัดไปเดี๋ยวผมช่วยแชร์
ใช่ไป
นั้นยามตาย
เมื่อน้องๆภาคใต้นะครับมาบุกรถแห่
เพจอะไรพี่ใช้รถแห่
ใช่เพจไทยรถแห่ ขอบคุณน้องฟุกนะครับน้องฟุก
แล้วใครเป็นเจ้าของรถพี่เหรอ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวแป๊กนี่เจ้าของรถ
มันเนี่ย
มึงรู้
ไหนนะ
แต่มึงรู้
นี่นะไหนนะไหนนะ
มึงรู้
การเลยนี่
พี่ยัง
จัดตั้งไหม
พี่กี่ปีแล้ว
22
เอาจริงผมนึกว่าพี่เป็นเจ้าของร้านพรีเวดดิ้งเมื่อวานนะ
ไม่
เจ้าของทุกอย่างเลยเนี่ย
ใจไม่ดี
เจ้าของทุกอย่างเลย
จริงเหรอพี่
เจ จริงๆไม่ได้ล้อเล่นนะนี่
งงเลยเนี่ย ทีแรกนึกว่ามีผู้จัดการในที่ที่ว่าอยู่ข้างล่างมันไม่ใหญ่ใช่ไหม
นี่คนนี้ทำทุกอย่าง
ตัดต่อเองอะไรเองเนี่ย
โอ้สุดยอดไหนพี่ไม่เจอเลย
อีกเพจหนึ่งไทยรถแห่อีสานมักลำ แค่นี้ ครับ หลัก น้องมาบุกรถแห่นะครับผม
ครับผมวันนี้มานั่งรถแห่ครับ
สบาย กว้างไหมกว้างไหมข้างบน
กว้างกว้างพี่สวยมาก
เหมือนแบบเป็นห้องซ้อมอะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ย ตากล้องอยู่ไหนนี่
เอาแล้ววันนั้นพี่จอดเอารถจอดไหนอะ
รถไหนนี่จอดนี้แหละ
จอดที่นี่เลยอะ
ใช่แต่ว่าปกติจะแบบไปแบบอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยที่อยู่ชัยภูมิไง
เอารถไปอยู่ชัยภูมิใช่ไหม
นี่ครับเนาะ ใช่ใช่
แล้วใครขี่พี่ขี่
ไม่พี่มีคนขับอยู่ พี่ฝากได้ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มา
อ๋อได้ครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีไอ้เต้าฟุก นี่ครับทุกคนผมมาบุกไทยรถแห่ครับ คือผมจะบอกอะไรทุกคนนะปกติทุกคนเห็นรถไทยรถแห่เห็นด้านข้างใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูหลังคาเอา นี่ หลังคา <laughs> ดู สวัสดี 1,200 คนครับให้ดูหลังคาผมยังบางทีผมก็เสียวนะ เสียวอะไรถามว่าเสียวอะไรเนี่ยมันไม่มีที่กั้นเห็นไหมในที่ผมยืนอยู่อ่ะ อุ้ยแต่รถสบายมากทุกคนสบายจริงๆครับนี่มีแผ่นซับเสียงอะไรเรียบร้อยเลย ป่ะ ตีฝ้าเหมือนเป็นบ้านเลยอ่ะง่ายๆอ่ะ โอ้สบายจริง นี่ผมเพิ่งมีโอกาสได้มานั่งรถของไทยรถแห่นะครับ สุดยอดสุดยอดมากๆ รักตาฟุกสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับทุกคน สวัสดี FC พี่โชคไทยรถแห่นะครับรักพี่โชคแล้วก็ต้องรักน้องฟุกด้วยนะครับรักน้องฟุกก็ได้ไม่ต้องรักน้องฟุกคนเดียวรักเบสรักแป๊กด้วยครับนี่มาดูมาโชว์ในกล้องหน่อยเขาไลฟ์สดในเพจ สวัสดีครับฝากเด็กใต้ด้วยนะครับสวัสดี FC ของพี่โชคด้วยนะครับ
สวดครับ
รอจันน้องฟุกขอบคุณครับ นี่ครับ ไทยรถแห่ครับตอนนี้ อันนี้ผมก็จ้างมานะครับพอดีผมเจ้าของรถช่วงนี้ก็
นี่ครับพอดี
ผมฝากรถด้วยนะพี่
ครับได้ครับเดี๋ยวผมดูแลให้
ผมก็ ได้ครับพี่เพราะ
ผมดูแลให้
รถผมช่วงนี้ยางก็รั่วไม่ค่อยไม่รู้อะไรเช็คให้ด้วย <laughs> หัวเราะได้อร่อยมาก <laughs> ชอบเสียงหัวเราะมากครับ ทุกคนเห็น
เมื่อคืนก็เฮฮา
หน้าตาหล่อเหลาแบบเด็ก ๆ อย่างนี้เนี่ยเจ้าของรถนะครับ คนนี้ ผมยังตกใจเลยแบบพี่ใครเจ้าของรถก็พี่นี่แหละผมยังไม่อยากเชื่อเลยเจ้าของรถ
ตอนนี้มอบให้น้องฟุกเลยครับเอาไปลงไปภาคใต้
นี่ใช่ผมก็ดูแลต่อไปนี้คือใครรับงานก็คือติดต่อผมเลยนะครับไทยรถแห่ฟุกไทยรถแห่ครับตอนนี้
ฟุกไทยรถแห่
ไทยรถแห่ครับ
เบนซ์ไทยรถแห่ครับ
โอเคครับ
ไปยังไปอีกดิ มันยากไหมครับทีนี้
เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันครับผม อย่าลืมซื้อบัตรกันนะครับผม อย่าลืมซื้อบัตรเข้ามาดูนะครับผม
อย่าลืมนะฮะต้องรีบซื้อนะครับเพราะว่าเราเริ่ม1 ทุ่มนะครับเลิก 2 ทุ่มครึ่งนะครับ
ไม่ต้องจัดครับแบบนี้
แล้วตัวเองนี่
ฟุกพิธีกรครับผมขึ้นช็อตแรกแล้วก็ตายแล้วก็จบเลยครับ
<laughs>
2 ชั่วโมงครับออกจากเดียว
โคตรเก่ง
ขอบคุณพี่หนึ่งมากครับ
คนที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวร้านนี้ชื่ออะไรนะพี่
ร้านมาใหม่
เอามาฮะ
เมาไม้เมาไม้เดี๋ยวเจอกับฟุกพิธีกรเต็มวงครับ
จะยึด
เจ้างานอยู่ไหนไม่รู้
จัดไป จะ <laughs> หางานก่อน
เจ้าร้านอยู่ไหนไม่รู้ฟุกพิธีกรเต็มวงครับเจอกันแน่นอนร้านเมาไม้1 ธันวา
เอาหน้าล้าง
1 ธันวา <laughs> พูดวันเองด้วยล่าสุด
โทษทีครับโทษทีครับ เหมือนจะมุดไปอีกโลกหนึ่งอะ
น้องฟุกพูดเก่งมากเลย น้องเบสน้องแป๊กเหมือนกันครับ
นี่ครับทุกคน
มืออาชีพมาก ได้ feel ได้ feel อะชอบชอบเอากลับภาคใต้ไหม
อันนี้ก็
เอากลับภาคใต้ไหม
เอากลับบ้านได้ป่ะพี่
ได้งานบวชนี่งานบวช3 คนเนี่ย
ประมูลอะไรครับ น็อตตัวละ35 บาท แกะเลยครับแกะได้เลย
หนึ่งสอง
อย่าลืมครับซื้อบัตรนะครับผม ซื้อบัตรไลฟ์สดนะครับ
รู้ครับผมเดี๋ยวขยับมานิดนึงจะได้เห็นไทยรถแห่เต็มๆ
โอเคครับ
ขยับมาทางนี้ครับ
โอเคครับต้นครับ
<laughs>
โอเคครับดีครับตัวหนึ่งสอง
ต้นถ่ายโทรศัพท์รถถ่ายเอาลงเลยโทรศัพท์นี้ ลงเลย
ถ่ายกับหัวรถได้ไหมตรงนี้ครับ
ได้
เออ
สเกิร์ตครับสเกิร์ตไม่แพงครับ
สแกน อะไร
ประมูลได้เลยพี่
ล่าสุดขายแล้ว
เปิดบิดละ500ครับ
รอ
ล้อยังไม่ขายยางมันยังดีอยู่
รอเยอะครับ
หนึ่งสอง ใครอยู่ข้างบน
เสียม
ดีครับ
ไม่เซ็น
ได้อยู่โอเคหนึ่งสองกดไลค์ได้ไหมครับ มีท่าพิเศษไหมพี่เอาเลยเต็มที่
เฮ้ยได้อะ
ไปรู้หนึ่งสองมา
ตอนนี้ว่ะ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลนแป๊บเดี๋ยว
ไม่ต้องจับ
เฮ้
แล้วพี่เดี๋ยวหลอนมันเข้า
โอ้ยพี่แตกแล้ว
พี่แล้วเดี๋ยวหลอน
น้องก็ถาม
ไฟใช้ได้ไหมไฟ พอดีไหม
นะครับวันนี้เรามาไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมเรามาไลฟ์สดกลุ่มปิดกันนะครับผม
โอเคสวยครับผม
ตอนนี้เราบัด <laughs> ไม่ใช่เรามาไลฟ์กลุ่มปิดนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปซ้อมกันแล้วนะครับ
ครับ
เป็นไงชอบไหมชอบไหมงานบวชว่าไงงานบวชเบสว่าไง
มีพี่เปิดไฟให้ดูได้ไหมอยาก
ได้
ไฟอะไรไหม
เปิดไฟหน่อยได้ไหม
ผมอยากเห็นไฟมากเลยไม่เคยเห็น
แต่ว่าไฟมันก็ไม่ได้เปิดอะไรมากมีแค่นี้
อ๋อมีข้างหน้าอะไรไม่มี
เปิดไฟข้างบนนะ เปิดไฟไง
ยืนหน้ารถสักภาพ
ถอดยืมหน้ารถสาม
ยืนหน้ารถนะครับ
พี่หนึ่งเหรอพี่ พี่หนึ่งเหรอ
พี่หนึ่งคุยกับใครอะเจ้าของร้านอะ
อ๋อแล้วก็เรียกว่าจะให้แกปักหมุดให้ในนี้
อ๋อเดี๋ยวพี่เดินไปบอก
ได้บอกว่าให้แกปักหมุดให้นะ มาครับไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมอย่าลืมเข้ามาดูนะครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับอันนี้แค่มาถ่ายรูปให้ดูน้ำจิ้มนะอันนี้แค่เป็น 5% 2% ได้ซ้ำ นานๆได้มาเจอนะครับผม
ถ้าแบบอ๋อมันอย่างนี้ได้ไหมครับ
<laughs>
โอเคครับหนึ่งสอง ลูกครับ โอเคครับ
หมดเลย
เอาไปเรื่อยๆ
ก็ไม่รู้จะ
เรียบร้อยครับผม
โพสท่าไหนนะ
ไปซ้อมกันไหม ไปซ้อมชอบอยากดูเปิดประตูให้น้อง นาเสียมกุญแจรถ น้องอยากดู เป็นไงดู อันนี้ ไม่มีห้องนี้มีแอร์ห้องนี้มีแอร์ข้างในอันนี้จะเป็นห้อง mix เป็นห้องอะไรเสียง ลำโพงอันนี้ตู้ลำโพง
ปุ๊ก
ครับพี่ปักหมุดให้ผมหน่อย
อ๋อพี่รถผมเองตอนนี้ติดต่องานผม
ใช่
ไทยรถแห่เหรอ
ใช่
ไม่มีคนแย่งตำแหน่งแล้วไทยรถแห่เมื่อคืนนี้เขาแย่งเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนนามสกุลแล้ว
ใช่
เบสไทยรถแห่
เอ้ยเบสไทยเลย
ไม่นี่ไอ้ลูกเขยไงลูกเขย
งานบวชไปวันไหนนะงานบวช
รถข้าง
เอารถแห่ลงไปวันไหนนะงานบวช
ปีหน้า
ลกหน่อยลก
อย่าพี่หน้าดิ อย่า
สูงไหมสูงไหม ล่าสุดขับเองแล้วครับ สนใจขับกลับภาคใต้ไหมครับ
รถ10 ล้อแล้วเนี่ย
ใช่มันประมาณ10 ล้อนั่นแหละ ได้ขึ้นไปเลย
เลยนะเนี่ยที่เคย
ใช่ น่าอยู่ประมาณนี่แหละตรงนี้เลยพี่
มันมีที่นั่งเลย
ครับชอบไหม ครับ
คือแบบ
เป็นไงชอบไหม ถ้าโอ้โหโคตรดังไม่ได้ มันดังอ่ะ
ผมว่าคนขับรถอ่ะน่าจะปวดหัวอะไรเวลาขี่รถอ่ะ
ใช่ ฉัน
พาราเซตามอลพร้อม ผมว่าอาการก็แบบ
ไม่ใช่ครับ
เครื่องเสียงมันแน่นไง
เขาไม่มีตังค์ใจงวดรถครับผม เขาเลยต้องกินยาพารา
เชียว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปสั่ง
พี่นึกว่าเสร็จหมดแล้วของนายอ่ะ
อ๋อยังมีของผมอ่ะ
ไป
ไป
แล้วพวกร้องผิดนะ